สวัสดีครับ วันนี้ผมครอบครัวมาเย่อฟิชชิ่งครับผม สวัสดีครับ ผมพ่อชายครับ
ครับผมอ้นครับ
ครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาลองหมายคลองรังสิตนะครับ วันนี้เราจะมาดูช่วงตอนเย็นถึงดึกๆถึงกลางคืนกันนะครับผม ก็วันนี้กะจะมานั่งมืดๆกันหน่อยนะครับผมวันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ครับ นี่ครับถังนี่ถังอาหารเก่าที่เหลือมาจากบ่อรอบอาทิตย์ที่แล้วที่ว่ามันตกไม่ได้ปลานะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับวันนี้จะมาแค่คลองรังสิตเห็นน้าเรียกร้องว่าปลาเข้าดีอยากให้พาเด็กๆมาตกอีกก็โอเคครับ ลองตามมาดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวฝากดูผลงานด้วยนะครับว่าวันนี้เราพ่อกับลูกจะได้ตัวกันเยอะไหมนะครับผม ครับผม อ้นคันนี้เล่นคันนี้เล่น ดึงแล้วดึงแล้ว คันของพ่อคันแรกเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอก่อน มันดึงเอาแล้วเอาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว รอดูสิดูสิ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมเฮ้ย เฮ้ยอยู่อยู่ อยู่อยู่เฮ้ย โอ้ย เหยื่อเก่าใช้ได้เนี่ย ได้ไหมไปไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม ฮะ เอาอะไรเอาอะไรได้อะไรให้ท่านผู้ชมดูดิโอ้โหตัวแรกครับ โอ้ยตัวแรกของอ้นมาแล้วครับ ตัวแรกของอ้นครับ
เย้ได้แล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โหใหญ่มาก ครับเดี๋ยวเอากระชังเอากระชังกระชัง
เกือบหลุดนะครับไม่หลุด
นี่ครับไปบ่อเสียตังค์ไม่ได้ครับแต่บ่อธรรมชาติไม่ถึง10 นาทีครับช่วงนี้เราอย่าไปขัดกระแสครับ อันไหนมาแรงอันไหนมาดังเราต้องมาครับลุยครับ
ก็ซื้อไหนที่ว่า บอกแล้วปลาไม่กินก็ถือว่าปลา อย่างนั้นกูไม่ได้ปลาแต่กูก็ได้ปลา ใช่ป่ะ
เหยื่อเก่าครับเหยื่อเก่าครับหมักไว้ในถังขึ้นราแล้วครับท่านผู้ชม แต่ก็ยังได้ผลครับ ตะเพียนชอบ ครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับนะแล้วนะครับท่านผู้ชม คนก็เพิ่งได้ปลาไปเตือเดียวอยู่เลยนะครับ นี่ครับ
อะไร
นี่ครับ ไฟเราก็มีอยู่เนี่ยครับผม กำลังจะเตรียมไฟตอนนี้ยุงก็เยอะให้โค้ชกำลังไปเอา ไฟเอายากันยุงอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าตอนกลางคืนปลาจะเข้าปลาจะกินไหมครับผมโอเคครับ ว้าวบรรยากาศคลองสามคลองหลวงครับผม นี่ครับตอนกลางคืน กลางวันดีๆไม่นั่งอยากเสอะนั่งกลางคืนครับผม จะแห้วหรือจะได้ตัวหรืออะไรก็ลุ้นกันต่อไปนะครับผม นี่ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมาเย่อฟิตชิ่งออนทัวร์ครับผมขอบคุณนะพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสูตรเด็ดอะไรนะครับผม นะผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการตกปลาก็ช่วยแนะนำเด็กๆหรือว่าพ่อชายหน่อยนะครับพ่อชายก็ไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่นะครับผม ครับ เรามาลุ้นกันต่อเลยครับ กลางคืนก็จะมืดๆหน่อยนะครับทุกคน
แล้วนะครับ ดูปลาอะไรวะ
ไหนปลาอะไรนะดูดิให้ท่านผู้ชมดูดิ
แสงดีนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ตอนกลางคืนนะครับ ตะเพียนแดง ดูนะครับท่านผู้ชมครับครับ
โอเคครับ นี่ครับที่อยู่เราครับ มีพกไฟมาด้วยครับวันนี้เรามาเป็นสาย night camping นะครับผม นี่เด็กๆเราก็นั่งอยู่นี่ครับมืดหน่อยครับเดี๋ยวส่องไฟให้ นี่อ้นครับ นี่ครับโอ๊ตครับผม นี่ เรามาในแนวสายแคมปิ้งครับวันนี้ อาจไม่แน่เราอาจจะไปเอาเต็นท์มานอนก็ได้ครับผม นี่วันนี้ไม่ได้ปลาไม่กลับบ้านครับ ดูฐานเราดูฐานเรา โอเคครับ เรามาลุ้นเลยครับผม
เราไม่มีโอกาสเสียงดังว่ะ
ครับ เมื่อกี้เราก็มัวแต่ไป ไอ้ไลฟ์สดไฟอยู่นะพอดีเราได้ไฟมาใหม่ <laughs> อันนี้บอกแล้วครับเรามา camping on tour ครับผม ชื่อเหมือนกับชื่อช่องนะครับเราจะปรับให้มัน on tour ไปเรื่อยๆครับผมมาเย่อฟิตชิ่งออนทัวร์ครับนี่ครับ มัวแต่ไปรีวิวไฟครับนี่ โอ๊ตเอาปลาขึ้นแล้วครับ โอ้ยสวายใหญ่นะดูผลงานก่อนโอ๊ต ผลงานให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้ว ปลาอะไรสวายหรือสังขวาส
ไหว
โอ้ยสวายใหญ่ครับ10 โล ไม่ถึงขีด <laughs> ไม่เป็นไรครับถือว่าได้แต้มครับผม น่าจะเป็นสังขวาสครับเล็กๆโอเคครับ เอาแล้วครับ ลุ้นครับ หลังจากหลุดมาหลายรอบแล้วครับ มีตัวไหมอ้น มีตัวไหม มีไหม มีไหมมีไหม โอ้ย มีครับ โอ้โห ไหนไหนไหนดูผลงานหน่อยครับให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้ยหลังจากลุ้นมานานครับสังขวาสครับสังขวาสเล็ก นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม นี่สังขวาส ฝีมืออ้อนครับ นี่ โอเคครับลุ้นตัวต่อไปครับผม อยู่ไหมอ้น อยู่ไหม
ไหน
ปลาอะไร ฮะ เอาแล้วครับวัดกันสองคันทีเดียวพร้อมกันนะครับ โอ้โหอ๋อโอนเอาลง สงสัยน่าจะเกี่ยวกัน โอ้โห
วันเลย
เอามาลุ้นกัน โอ๊ตจะได้อะไรขึ้นมาครับหลังลุ้นมา 2-3 รอบแล้วครับ
ปลาอะไรวะ
โอ้ย สังขวาสมากเลยครับ ก็อย่างที่นานาบอกครับ ตอนกลางคืนปลาหนังจะกินครับ ปลาเก็ดนี่ไม่มีเลยครับผม ปลานิลนี่ไม่มีไม่เข้าเลยครับวันนี้มีเข้าสังขวาสครับ
เทียนสองตัว
นี่ครับ เฮ้ฝีมือโอ๊ตครับผม
เอาไปเลี้ยงได้นะแบบไม่ใช่ว่า ปล่อยในโอ่งเนี่ยโอ้โห หวานแค่
นี่ก็พอมีผลงานอยู่ครับผม ก็มาเรื่อยๆครับ บรรยากาศเย็นสบายครับผมถือว่าพักผ่อนชิลๆครับผม เอ้ยอันนั้นอะไรอ๋อขวดยายุงหมดแล้วครับ อุ้ยสองคันเลยเหรอ อุ้ย
โอ้อยู่
ฮะ ปลาอะไรเข้า ปลาอะไรเข้า สองคันมีใครมีลุ้นโอ้โห
แม่ปล่อย
ปลาอะไรเข้าดูสิโอ้โหเอาเลยครับ สังขวาสครับทุกคนเย้
เย้เย้
โอเคครับ
ชิมโกชิมโก หนังว่าเหรอ
โอ้โห ถ่ายไม่ทันครับโอ๊ตเอาขึ้นมาแล้วครับผม
อยู่เนี่ย
สังขวาสอีกแล้วครับรู้สึกช่วงนี้คลองสามเรากลางคืนก็ จะเป็นสังขวาสนะครับซะส่วนใหญ่ แต่ก็กินดีอยู่ครับกินเรื่อยๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุ้นดูคันต่อไปเลยครับว่าปลาอะไรจะเข้าครับผม เอาครับขึ้นมาอีกแต้มแล้วครับผม แต่วันนี้ก็ดึกมากแล้วครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันเลยครับผมไป
สี่
โอเคครับ
ครับนี่ครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ขอฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับผมมาเย่อฟิตชิ่งออนทัวร์ครับผมขอบคุณพี่ๆนะทุกคนนะครับ ที่คอยเข้ามาเม้นคอยให้เข้ามาให้กำลังใจเรื่อยไปนะครับ ครับ
ครับ